อันนี้ก็จะเป็นการตรวจเช็คนะครับระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสายเชื่อมต่อนะครับกันในส่วนของตัวระบบไฟฟ้านะครับทีนี้เราจะเริ่มจากในส่วนของตัวไฟแหล่งจ่ายไฟหลักนะครับนั่นก็คือตัวไฟเมนนะครับออกจากเบรกเกอร์มาเนี่ยนะครับเราก็จะมาเข้าที่ตัว terminal นะครับของตัวนอกบ้านนะครับที่ขั้ว L กับขั้ว N นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของสายที่เชื่อมต่อระหว่างเครื่องตัวในบ้านนะครับกับตัวนอกบ้านเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับสายที่เป็นตัว เอส หนึ่ง นะครับ เอส สอง นะครับแล้วก็ เอส สาม นะครับส่วน เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เนี่ยนะครับจะเป็นไฟที่เข้าไปเลี้ยงตัวเครื่องตัวในบ้านนะครับนั่นก็คือจะเป็นไฟประเภทของกระแสสลับนะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสาย เอส สอง กับสาย เอส สาม เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการสื่อสารกันนะครับในระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับต้องมีการสื่อสารกันระหว่างเครื่องตัวในบ้านกับตัวนอกบ้านนะครับซึ่งจะเป็นสัญญาณของตัวพันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คให้ดูนะครับในเครื่องที่ปกตินะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับเราจะทำการวัดแรงดันนะครับไฟฟ้าสลับนะครับที่ไฟเมนที่ขั้ว L กับขั้ว N นะครับ นะครับแรงดันที่ปกติเนี่ยนะครับจะต้องได้นะครับประมาณสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือบวกลบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสาย เอส หนึ่ง แล้วก็ เอส สอง นะครับ ก็จะเป็นไฟที่เข้าไปเลี้ยงเครื่องตัวในบ้านนะครับก็จะมีแรงดันนะครับเท่าๆกับแหล่งจ่ายไฟหลักนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของการวัดแรงดันนะครับในส่วนของภาคการสื่อสารระหว่างเครื่องตัวในกับเครื่องตัวนอกเนี่ยนะครับเราจะทำการปรับตัวมิเตอร์เนี่ยนะครับเป็นนะครับไฟกระแสตรงนะครับเป็นย่านของตัว ดี ซี นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการวัดนะครับระหว่างตัวขั้ว เอส สอง นะครับแล้วก็ เอส สาม เนี่ย นะครับซึ่งในเครื่องที่ปกติเนี่ยนะครับมีการสื่อสารได้ระหว่างเครื่องตัวในกับเครื่องตัวนอกบ้านเนี่ยนะครับจะต้องมีการนะครับสวิงนะครับของตัวสัญญาณของตัวแรงดันเนี่ยนะครับประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องที่ปกตินะครับครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับทดลองให้ดูนะครับว่าในกรณีที่มันมีการสื่อสารนะครับกันไม่ได้เนี่ยระหว่างเครื่องตัวนอกกับเครื่องตัวในเนี่ยนะครับการวัดแรงดันเนี่ยจะได้ค่าประมาณไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวผม นะครับ ถอดในส่วนของตัวสายสื่อสารออกนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวัดนะครับแรงดันให้ดูนะครับก็คือปรับเป็น ดี ซี เหมือนเดิมนี่แหละนะครับแล้วก็วัดนะครับครับอันนี้เราวัดในส่วนของตัวนะครับขั้ว terminal นะครับที่ตัวนอกบ้านระหว่างสาย เอส สอง นะครับแล้วก็ เอส สาม นะครับ ก็คืออันนี้นะครับเราจำลองไว้นะครับในกรณีที่การสื่อสารเนี่ยมันผิดพลาดนะครับโค้ดอาการเสียเนี่ยที่มันเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยนะครับก็คืออันนี้ผมจำลองไว้โดยการถอดสาย เอส สาม นะครับเราจะสังเกตว่านะครับแรงดันที่เราวัดได้เนี่ยนะครับเป็น ดี ซี โวลต์เนี่ยนะครับจะนิ่งๆอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับอันนี้เราสามารถพิจารณาได้เลยนะครับว่าแผงตัวนอกเนี่ยปกตินะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราวัดนะครับ ได้ศูนย์โวลต์เนี่ยนะครับอันนี้เราก็อาจจะต้องไปตรวจเช็คในส่วนของตัวแผงควบคุมของตัวนอกบ้านนะครับรวมไปถึงตัว Compressor Protect นะครับที่ทำหน้าที่ป้องกันนะครับโดยการตัดไฟออกจากตัวแผงวงจรนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราวัดได้นะครับ ยี่สิบหก โวลต์นิ่งๆเนี่ยนะครับอันนี้ การสื่อสารของตัวนอกบ้านเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างออกมาได้แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีการสื่อสารกันระหว่างตัวนอกกับตัวในนะครับทีนี้เราก็อาจจะต้องไปดูส่วนที่เหลือนะครับนั่นก็คือตัวสายสัญญาณ เอส สาม นะครับว่ามันมีการนะครับขาดอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ามันมีการตัดต่อนะครับโดยจุดต่อเนี่ยนะครับอาจจะไม่ดีนะครับเกิดความชื้นแล้วก็อาจจะมีการเป็นตะกันได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในส่วนของตัวสาย เอส สาม เนี่ยนะครับเราจะหลีกเลี่ยงนะครับการตัดต่อนะครับแต่ถ้าในหน้างานจริงๆเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีการตัดต่อเนี่ยนะครับก็คือต้องมีการบัดกรีนะครับระหว่างสายด้วยนะครับเพื่อที่จะให้นะครับจุดต่อเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อที่จะสัญญาณในส่วนของตัวสัญญาณพันเนี่ยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในการสื่อสารกันนะครับ หรือถ้าเกิดว่าสายของเราเนี่ยนะครับปกติ นะครับก็คือเราสามารถที่จะไปตรวจเช็คนะครับที่ตัวสายที่เครื่องตัวในบ้านนะครับเราก็สังเกตว่าถ้าเกิดว่ามันมี ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นิ่งๆเนี่ย นะครับนั่นก็หมายความว่าสายของเราปกตินะครับ ทีนี้นะครับตัวที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นจากแผงควบคุมตัวในบ้าน นะครับ